<laughs> มันดีใจ มันดีใจได้มา ปูน
เฮ้ย
ถ้าเบิ่งสิปีนเปยายลงตารางอยู่
เอ้ย
<laughs> เบิ่งแหน่ยาย มันดึงอันปลอกคอไว้ เฮ็ดไซ
โอ้ยนะแม่ โอ้ย หมอนี่
ไปนะ มันรถที่บริการจังหวัด
พู้นนะ เออ ไปอยู่
ว่ามันนอน นอนสิเลย นอนหงาย บักหาเอ้ย
โอ้ย มีความสุขหลาย
ขึ้นมาพี่
เจ้ามา
มีแต่น้ำลาย
เจ้า
มีแต่น้ำลาย
ฮะ ไม่ได้ซื้อ ค่อยมาฮอดเฮือนแล้ว นี่ไปซื้อเอาเฮือนตาแสงนี่ บ่แพะ ค่อยพันมาแล้ว ค่ะแม่นานเสื้อค่อยของอัน
บุ้ย แม่แอนเขาเฮ็ดอันการพร้าวนั่นก็ง่ายเด้อเนาะ
เนาะ เราบ้านนี้เขา
เราทิ่มขวดไปขวดมา ขวดไปขวดมา แล้วเอาลวดอันนั้นมัดกับ ถอบถอบถอบ
เออ เจ้าก็เบิ่งคือเดียว
พันพันพัน โอ้ แล้วแล้วแล้ว
ข้อยก็เบิ่งคือเดียว แสดงว่าเบิ่งนำเดียว
เออ โอ้ ง่ายแต่ว่า โอ้ย โอ้หัวนี่ล่ะเนาะ แม่ว่า โอ้ย เฮ็ดง่ายแท้เนาะว่ะ
เออ ข้อยก็เบิ่งอยู่คลิปนั้นนะ <laughs> ไม่ได้ชะทกสะท้านอะไรเลย
เขียวนะ
จับหางก็สิปั๊บ แน่นอน
โมจิถึงขั้นไล่ยายลงจากเปลได้ <laughs> ผุนแล้วลงจากเปลแล้ว เออ เก่งมากๆ เลยลูก ให้ยายลงจากเปลได้แล้ว แม่จะได้ขึ้นนั่ง
โอ้ย เอามาตั้งน้ำให้เนี่ย กินยา
โอ้ ยาย คือเช็คฉี่แท้วะ
โอ้ เสื้ออันนี้ก็ตั้งหนึ่งก็คือจังว่าอันนั้นอยู่เลย
นี่ กินยา ข้อยก็กินยาแล้ว ไอ
รับประทาน
โอ้ ลืมเอาเสื้ออันนักเรียนก๋วยเจ๋งมาซักพี่
เออ แม่น
เพราะว่ามันต้องซักมือเฉพาะเสื้อนักเรียน อย่างอื่นก็ได้อยู่ ให้ก๋วยเจ๋งซักเครื่อง แต่ว่าเสื้อนักเรียนเนี่ยมันต้องใส่อะไรนะ ไฮเตอร์ แล้วก็แปรงถูออก
โอ้ เมื่อวานก็ว่า น้ำยางกล้วยตกใส่หลังก็เป๊ะเลย โอ้ย ว่า ผัดหาไปเบิ่งผัดมันลายเนี่ยนะ เสื้อลายนี่ นี่ ยา
ใหญ่
แก้วินเพิ่นให้หลายๆ
โอ้นาแต่หญ้าแถวนี้น่าจะ พอดีตัดแล้วมั้งแต่
พอดีตัด
ถ้ามันเยอะกว่านี้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันบ่แซ่บเด้
แต่ว่าจำเป็นมันก็ต้องไปตัดพุ่นละ
พอดีอยู่แต่ว่า
มันบ่แซ่บอัน
ไปที่ไอ้ใจ
เท่าที่เฮาเคยกินน่ะนะ
เป็นแบบนี้
เอากระต่ายเอากระแตกระแตกระต่าย
เป็นได
ค่อยเคยไปอันนั้นค่อยเคยไป
มันกินหญ้าอยู่แล้ว
ให้หมดเป็นชุดไป
อ๋อ
เออ พอตัดบ่เบิดเป็นชุดน่ะ มัน
มันสิเกิดบ่พร้อมกัน
จะรอบมันจะบ่ได้เลย
มัน
ทำไมต้องไปตัดที่ไอ้สวนน้าตายตรงนู้นน่ะต้องตัดให้มันหมดแล้ว
ให้ตัวอื่นมันโป่งขึ้น
ก็ ค่อยเอาตัวนี้นะ รอบมันนะ
อ๋อ เพราะว่าไม่งั้น
คือที่สวนไอ้กกเดือเจ้าน่ะ
มันสิเหยียบย่ำไปย่ำมา
เห็นบ่เอาไปเอามาน้าเสือต้องมาตัดทิ้งเพราะว่า ความเสียดายอันนี้ก็อยากตัดอันนี้ผมก็อยากตัดเอาไปมาผมหกแล้ว
เออ
ค่อยก็เลยแบบ ต้องไปตัดของเจ้าให้มันหมด
เอา
ตัดให้มันเป็นชุดเป็นชุดไป
อ๋อ
เว้าภาษานี่ภาษานี่
เออนั่นแหละ
อ๋อสาเหตุที่นาแต่
เด้อค่ะเด้อ
แต่ทีนี้ก็จะ ถ้าช่วงบ่ายถ้ายังไม่ หายปวดคอน่ะข่อยข้อต้องหมอสามชั่วโมง
กิน
เฮ้ย
กินนมยาพารา
ฉีดยา
หืม
ไปฉีดยาเข็มเดียว
ปวดข้อแห้ง
เพราะว่ามันนานเกินแล้วนะเป็นอาทิตย์แล้วนะค่อยดูเจ้ามาเนี่ย
คือมัน แล้ว เมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ย มันปวดแห้งดิ ค่อยกัน
ไปฉีดยานำคุณหมอตุ้ย
ค่อยนึกว่าผู้ใดเฮ็ดของใส่ว่าเอาผ้ามาห่อยเดียวก่อน โอ้
เพราะว่า
โอ้ค่อย มันปวดคอ
ข่อย ก็เคยข้อตกหมอนแล้วอัน ไปฉีดยานำหมอตุ้ยเข็มเดียว
ช่างมันเดี๋ยวรอเพราะว่านวดยานี่นะแต่ว่า
อ๋ อ ยาที่มีรูปเครื่อง
มันดีขึ้นอยู่บ่
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามก็ถ้าเกิดว่า
บินนะ ดีนะ
ไม่อะไรก็จะเอาไม้ไผ่อยู่ที่สวนน้าตาย มาตอกตะปู
โอ้ยไม้ไผ่นี่เว้าตัวเว้าตั้งแต่อาทิตย์ก่อน <laughs>
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเพราะว่าข่อยสิปล่อยงัวมายางแล้วที่ต้นสาดมัน
โอ้แมนแมนแมน
บัดนี้ปล่อยตอนนี้ปล่อยได้อยู่แต่ว่างัวมันห่าว
เพราะว่ามันไม่เคยออกมาสักทีไง
เอองัวมันห่าวมันจะอันไม้ไผ่ดอกๆไงมันพังหมดเลย แล้วทีนี้วัวเราไม่ได้
อ๋อ
มันมีเสือกความมันนี่ โอ้ยมันไปสิป่องเขาคอกเนี่ยบัดนี้
แม่นนั่นล่ะ
ก็เลยจะเอาไม้ไผ่มาทำให้มันดีๆหน่อย
อ๋อ ได้ได้นึกว่านาแต่จะปล่อยให้มันยาวเฉยๆไงย่า
บ่อัน
<laughs>
เห็นบ่หมู่บ้านเขาบ้านสิมาซับมันบ่
อ่า
พอไปตัดมาของเขาตายแล้วบัดนี้
<laughs>
เออเอากินกินไปเลยมันก็กินจนเบิดทุกเส้นเลย
เป็นหยังนะแต่คือบ่บอกเขาตัดมาให้ไม่ใช่
อ๋อ
หึ
คือบ่บอกเขาตัดมา
นี่ผู้ใด
เอ้าเขาอยากได้งานเขาบ่มีงานเนาะ
เอ้าเฮากับโลกซับจางนี่ล่ะยายเอ้ย
<laughs>
มันสิ้นเดือนมันสิ้นใจหลังวันที่13เจอกัน
บ่แม่นสิ้นเดือนมันสิ้นใจ มันยังบ่ทันได้ มันสิสิ้นใจตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเฮ้ย
คือแบบ ก็พอมีเงินอยู่แต่ว่าก็ แต่ก็
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
เอาพอให้ได้ นั่นแหละ
คือเสียงหนู
แต่ถ้ารับจะแต่ถ้ามีผู้ใดเหมาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ
ต้อง
นี่ทั้งนาพี่
คันว่ามีผู้ใดเหมาอะโตต้องคำนวณก่อนว่าสิให้เขาเหมาเท่าใดนั่นนะ
แต่ปัญหาคือเด็กน้อยบ้านเฮาอ่ะมันเอาแนวนอนบ่ได้เด้แล้วแต่อารมณ์เขาเด้เขาคิดว่าเขาเบิ่งแล้วได้เงินง่าย
เออ เออ
เขาจะมาเฮ็ดเด้แต่เขาเบิ่งโอ้กู
เออ แม่น
บ่ได้เลยนี่เขาบ่มาดิ
มันก็ต้องจ้างรายวัน
เออมัน
นั่นละ
คันว่ารายวันเขาเพิ่นบ่อยากเฮ็ด
บ่เลยบ่เลย
คันว่ารายวันเขาบ่อยากเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดแบบอ้าว
เว้าเขาอยากเฮ็ดแบบว่า ถ้ามันนี่เอานี่ไปให้ปั๊บได้เงินจบ
เออ
เป็นซั่น
แม่น
แต่รู้เลยอยู่มาสักพักนี่รู้แล้วว่าต้องใช้งานเขายังไง
<laughs> เขาอยากทำแป๊บเดียว
เน็บแป๊บเดียวได้เงิน
เออ
ลูกน้องคอยเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ดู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 เขาสนุกกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ ม่วนม่วนว่าเรื่องแข็งแรงสู่ปอมๆเด้อ800,000เด้อได้ เออ
พูน
เออแบตเต็มเลยน่ะยังไงก็บ่นอนเด้อ นั่นนั่นนั่น
พูน <laughs> ความสุข พูน ปอมปอมมันไวโมจิมันซ่าเด้ โมจิ โมจิ มันหายปอมปอมบ่ <laughs> พูดเริ่มเมื่อยแล้วนี่ก็ได้ใกล้สิฮอดเวลานอน เอาไปลงน้ำมาแล้ว บุ้ย บุ้ย
เมื่อยเมื่อยสิย่าง
โหนะพักผ่อนพ่อไผพ่อมันซะ ขวด อยู่หลุมไผหลุมมันเด้อ
ว่าถ้าแม่ออกจากเปรมันคือบ่หยอกกัน
<laughs>
ผากัน
เอาอัน ปอมปอมอยู่เทิงเปเด้
บ่แล้วอยู่ตารางก็ยัง
อ๋อจะลองไปนั่งอีกเบิ่ง <laughs> ปอมปอมกับโมจิสามารถไล่ยายลงจากเปได้เอ้ยเก่งขนาดเราจนนอนบ่ได้ ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โมจิไล่ยายลงจากเปแล้วก็สิไปนั่งแทน <laughs>